สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะทำแกงส้มนะคะ ตอนนี้กำลังโขลกกระชายค่ะ เดี๋ยวเอาพริกแกงลงไปโขลกด้วยนะคะ <laughs> ใช้มือหนึ่งถ่าย ไม่ได้ตั้งขา ไม่ได้ใช้ขาตั้งกล้องนะคะ ก็ไม่เอาแหลกมาก เอาพอสมควร เดี๋ยวใส่พริกแกงค่ะ ใส่พริกแกงลงไปเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะโขลกโดยใส่เนื้อปลาทูนะคะ เป็นแกงส้มผักรวมค่ะ มียอดผักบุ้งนานะคะ ยอดผักบุ้งนา แล้วก็ดอกแคค่ะ แล้วก็มีฝักอะไรนะ ฝักพลู ลูกพลู ตอนนี้เราก็แกะเนื้อปลาทูลงไปแล้วนะคะ เดี๋ยวก็จะโขลกให้ละเอียดเลยค่ะ เดี๋ยวก็จะได้ตั้งหม้อนะคะ ตั้งหม้อ ต้มน้ำ ใส่เนื้อปลาทู แกงส้มปลาทู เข้ากันจนละเอียดแล้วค่ะ แล้วก็จะตักลงใส่หม้อนะคะ น้ำแกงเริ่มเดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะปรุงเครื่องลงไปนะคะ เป็นน้ำปลา น้ำตาล น้ำตาลที่หลังเนาะ น้ำปลา แล้วก็เครื่องปรุงนิดหน่อยค่ะ ให้น้ำแกงเดือดดีๆ แล้วจะเอาผัก มียอดผักบุ้งนานะคะ มีดอกแค แล้วก็มีฝักถั่วพลู แกงต้มผักสามอย่างค่ะ เป็นน้ำยาปลาทูนะคะ เป็นน้ำยาปลาทู เดี๋ยวให้เคี่ยวให้สักหน่อยค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ อุ๊ย กำลังเดือดเลยนะคะ ใส่ยอดผักบุ้งนานะคะ ยอดงามๆ เลยค่ะ ยอดงามๆ เลย กำละ 5 บาท ถูกด้วยค่ะ กำเบ้อเร่อเบ้อร่าเลยนะคะ เดี๋ยวผักบุ้งยุบสักหน่อยเราก็จะใส่ดอกแคค่ะ รอดูนะคะ เดือดแล้วค่ะ เดี๋ยวทีนี้เราก็จะเติมดอกแคนะคะ ใส่ดอกแคลงไปค่ะ ใส่ดอกแคลงไปแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็คนๆ ให้เขานั่นดีๆ เข้ากัน เติมเครื่องปรุงไปแล้วนะคะ เป็นน้ำปลา ผงชูรสนิดหน่อย เดี๋ยวน้ำตาลเราเติมที่หลัง ตัดเลี่ยนสักหน่อยหนึ่งนะคะ รอเดือดค่ะ รอดูผลงานนะคะ ดิฉันใช้สองมือค่ะ ไม่ได้ใช้ขากล้องตั้ง <laughs> นี่ค่ะ ก็จะมีฝักถั่วพลูอีกหนึ่งชนิดนะคะ เป็นแกงส้มผักสามอย่าง แก้หวัด ช่วงนี้ฝนตกทุกวันนะคะ เมื่อกี้ก็ตกนี่ ตอนกำลังทำอยู่ก็ตกค่ะ ตกเพิ่งหยุดค่ะ เพื่อนๆ ใส่ถั่วพูค่ะ ถั่วพูอ่อนๆ กรอบๆ อร่อยมากเลยค่ะ นี่ค่ะ รอให้เดือดฉ่ำๆ เลยนะคะ เคี่ยวให้ผักเปื่อยสักหน่อยนึง เพื่อนๆ คนไหนอยากทานลองทำดูนะคะ เพราะว่าก็เป็นเมนูร้อนๆ <laughs> ไล่หวัดดีค่ะ ดิฉันก็ช่วงนี้ฝนตกบ่อยเกือบทุกวัน พายุเข้า มรสุมเข้าหรืออะไรก็ไม่รู้ ตกทั้งกลางวันกลางคืน ตกแรงค่ะ รสชาติกลมกล่อมนะคะ ปรุงเครื่องไปแล้ว ใส่น้ำตาล ตัดน้ำตาลไป 1 ช้อนโต๊ะค่ะ เพราะว่าหม้อใหญ่มาก กิน 3 วันนะคะ ประมาณนั้น <laughs> ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ